ชิบหายแล้ว
สมพรปากนะคะ เป็นภาพยนตร์เกี่ยวกับหญิงสาวที่ชื่อแพรวค่ะ เป็นสาวออฟฟิศคลั่งมูเตลู
ขอพรมาทุกปีก็คำขอเดิมๆ ขอให้ชีวิตดีกว่าตอนนี้สักทีเถอะ
แพรวนะคะ เป็นผู้หญิงทะเยอทะยาน สู้เพื่อตามความฝันของตัวเอง แต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย
วันหนึ่งเขาเจอเรื่องเลวร้ายกับชีวิตเขามาปัญหาต่างๆ แล้วเขาก็ได้พลังหนึ่งพูดอะไรแล้วก็สมพรปาก
ถ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงก็ขอให้พูดอะไรสมความปรารถนาด้วยเถอะ
ขอให้ถูกรางวัลใหญ่ได้เงินสิบล้าน ของจริงมันของจริงสุดๆไปเลยว่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อแพรวาค่ะ รับบทเป็นแพรวในเรื่องสมพรปากค่ะ
ผมลี ฐานัฐครับ ในเรื่องรับบทเป็นปรีดีครับผม
กรีกค่ะ พี่อรุณลักษณ์แจ่มอมพรรับบทเป็นกุ้งกิ้งค่ะ
เชา ชวลิต ชิตนันท์นะครับ รับบทเป็นพีท
มาเบลนะคะ รับบทเป็นไอริสค่ะ
เป็นหนังเรื่องแรกที่เล่นเป็นตัวนำเรื่องแรกในชีวิต
ตอนนั้นเนี่ยเรากับทีมประชุมงานกันแล้วก็พยายามตามหานักแสดงที่มี background เชื่อเรื่องเหนือธรรมชาติ
จริงๆแล้วเราอยากได้ตัวละครแพรวที่ทำให้ทุกคน relate ได้
ส่วนตัวเราเป็นคนมูอยู่แล้วเราก็รู้สึกว่าเราน่าจะเป็นคนที่ถ่ายทอดได้ดีระดับหนึ่งเลยถ้าเรามาเล่น
เศรษฐกิจแบบนี้ ขออย่าให้ลูกโดนไล่ออกเลยนะคะ
ผมเคยเจอแพรวามาหลายเรื่องแล้ว จนค่อนข้างรู้สไตล์การเล่นของน้องเขา แล้วก็บางอย่างไม่ต้องพูดน้องก็ค่อนข้างรู้ใจ
มันมีซีนหนึ่งที่เหมือนเราต้องร้องไห้อย่างเงี้ยแล้วหนูไม่สามารถทำได้หนูก็เดินไปข้างหลังพี่แล้วแบบแบบเอาหัวไปพิง แล้วก็จับเสื้อมันไว้เพราะเราเหมือนต้องการพลังบางอย่างจากตัวเขาแล้วเขาหันมาถามว่าเออร้องไม่ออกใช่ปะนี่แบบแม่งรู้ใจจริง
ทำไมถึงเป็นลีใช่ไหมชอบในการแสดงของลีแล้วก็รู้สึกว่าอยากเห็นลีในมุมอื่นๆบ้าง
คือเราจะเห็นบทบาทของลีในส่วนใหญ่คือจะเป็นแบบ bad boy มาก extrovert สุดๆ แล้วคนก็ไม่เคยเห็นเขาในบทบาทแบบนี้ที่แบบดูเป็น soft boy สุดๆ ก็เลยเลือกเป็นพี่ลี
ฮะ
สมพรปากเนี่ยเป็นหนังที่ถูกทำโดยผู้หญิงเยอะมาก
ผู้กำกับสไตลิสต์ makeup เรียกว่าครบทุกอย่างตากล้องก็ผู้หญิง location ยังผู้หญิง
เลยรู้สึกถึงความแบบ empower woman บางอย่าง
น่าสนใจที่เราจะได้ดูตัวละครผู้หญิงนำทำโดยผู้หญิง แล้วก็มีผู้ชายอย่างผม support
ตรงนั้นไปดิ
ก็ตัดตรงนั้นไปก็ยื่น
เห็นแหวนเลย
สมพรปากรับชมได้แล้ววันนี้ที่เดียวที่ TrueID ผ่านแพ็กเกจ TrueID Plus